สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับ มาดูพื้นดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะมาดูพื้นดวงดีกว่านะครับเราจะดูในรูปแบบนะเซนติคอสทั้งหมด10ใบนะครับให้คุณตั้งจิตตั้งสมาธิดีในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะมาดูซิเป็นอย่างไร ตำแหน่งแรกนะครับใบที่1ไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วย ใบที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็น5เหรียญนะครับ ใบที่3นะครับไพ่ขึ้นเป็น3ไม้ ใบที่4นะครับไพ่ขึ้นเป็น1ดาบ ใบที่5นะครับไพ่ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญ ใบที่6นะครับไพ่ขึ้นเป็น4ดาบ ใบที่7นะครับไพ่ขึ้นเป็น3ดาบ ใบที่8ไพ่ขึ้นเป็น Judgment ใบที่9นะครับไพ่ขึ้นเป็น7เหรียญ ใบที่10นะครับไพ่ขึ้นเป็น2ไม้ ในเรื่องของพลังงานนะครับในเรื่องของคนเกิดวันอังคารไพ่ขึ้นปัญหาไพ่ขึ้นในเรื่องของอึดอัดใจนะครับไพ่ขึ้นพลังงานของการตัดสินใจการใช้ความคิดการรอคอยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องใช้ปากในการจัดการบริหารเรื่องต่างๆให้เกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นทุกๆอย่างที่ฟันฝ่าทุกๆอย่างที่คิดที่จะต้องทำที่ต้องแก้ไขทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆเลยนะเดือนนี้นะในเรื่องเดือนพฤษภาคมนี้เป็นพลังงานของการที่คุณต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าผลีผลามอย่าใจร้อนจนเกินไปคิดอะไรก็อย่าใช้อารมณ์นะเพราะในตำแหน่งของตัวตนตัวคุณไพ่ขึ้นเป็น3ถ้วยมาการเจรจาการเข้าหาการ ใช้ความรู้ความสามารถแล้วก็การพบปะเข้าหาไพ่ขึ้นเป็นปาร์ตี้เลยนะคือการไปพบเจอคนเยอะๆคนมากๆนี่นะใครที่ เป็นคน introvert ในสายคนเกิดวันอังคารเนี่ยนะก็ต้องระวังให้ดีเพราะมันเจอหลายๆอย่างที่ต้อง เจอคนเยอะๆบางทีคุณฉันอยากจะอยู่ในพื้นที่ของฉันนะมันอึดอัดใจเหลือเกินแต่ถ้าคุณเป็นคน extrovert อยู่แล้วก็โอเค happy ในการเจอผู้คนก็ ไปเต็มที่นะแต่การที่มันพบเจอผู้คนเนี่ยก็มีเรื่องเสียตังค์เหมือนกันนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณก็ต้องระวังเรื่องการกระทำเยอะๆแล้วก็การที่จะไปปฏิสัมพันธ์กับใครก็ตามในห้องช่วงนี้มันมีเรื่องความลำบากใจแถมมาด้วยเพราะมันจะเจอทั้งคนดีและไม่ดีควบคู่กันไปอย่าหวังที่จะ ทุกๆคนที่เข้ามาจะดีไปหมดก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยมันจะเป็นการที่มันเสียเงินไปเพราะคนไปเสียเงินไปเพราะไปปาร์ตี้ไปเจอคนนู้นไปเจอคนนี้นะครับก็ต้องระวังอย่าปักอย่ากระเป๋าหนักจนเกินไปกระเป๋าหนักเกินไปมันก็ทำให้ใช้จ่ายตามใจได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการที่มัน ต้องจัดการต้องมองเห็นถึงการวางแผนใครวางแผนในเรื่องของงานวางแผนในเรื่องของเงินวางแผนในเรื่องของการทำให้มันเกิดความสำเร็จสิ้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าตัวคุณก็ต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถเข้ามาเกี่ยวโยงเพื่อจะให้ทุกๆอย่างมันสำเร็จสิ้นตามที่คุณตั้งใจนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องของความรัก คนโสดเป็นอย่างไรที่คนโสดจะมีการพบปะมีการพบเจอนะในเรื่องอดีตมันก็ยังมีเรื่องพลังงานของความกังวลใจอยู่นะคืออดีตเนี่ยมันเป็นพลังงานของความรู้สึกที่มันยังกังวลเรื่องต่างๆกังวลใจในเรื่องของอารมณ์ต้องฟันฝ่าต้องบริหารต้องจัดการถามว่าอนาคตเนี่ยความรักมันจะดีขึ้นไหมมันเริ่มที่จะเห็นนะเห็นลางๆแล้วนะเรื่องของความรักแต่สิ่งที่มันกลัวกังวลคือมันต้องก้าวข้าม ออกไปให้ได้เพราะความอึดอัดใจในอดีตมันยังคงอยู่รักสามเศร้ารักอึดอัดใจรักไม่สบายใจอะไรก็ตามที่มันบังเกิดขึ้นมันอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องใช้ ความพินิจพิจารณาให้ดีนะเป็นการที่ปัจจุบันเนี่ยโอเคใครเข้ามาก็โอเคคุยได้โอเคไปได้โอเคไม่ได้จริงจังไม่ได้คิดอะไรเยอะอะไรมากอนาคตมันถึงจะดีขึ้นเห็นไหมไพ่ขึ้นเป็น3ไม้เดี๋ยวมันทุกอย่างมันอยู่ที่ว่าคุณต้องปล่อยวางเนี่ยเรื่องอดีตได้แล้วเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ๆกับใครสักคนหนึ่งนะครับในเรื่องของคนมีคู่ไพ่ขึ้นในเรื่องของงานของการฟันฝ่าการที่จะลบภาพจำเก่าๆนะอดีตนะลบภาพจำเก่าๆที่มันเคย สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นสร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นกับกันและกันแล้วใครคือ judgment คือการยอมรับความเป็นจริงได้แล้วนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เกิดในอดีตหากคุณยอมรับได้หรือเขายอมรับได้มันจะสามารถที่จะเชื่อใจมันจะสามารถมีความสุขกับความรักได้นะลองถามดูซิว่าตัวคุณจริงไหมถ้าหากตัวคุณเนี่ย ยอมรับความเป็นจริงได้ไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตามไม่ว่าเขาจะ งี่เง่าไม่ชอบไม่นุ่มไม่นี่ไม่นั่นหรือว่าปัญหาเกิดขึ้นในอดีตเคยผิดพลาดกันมาให้อภัยกันยอมรับความเป็นจริงได้ ทุกๆอย่างมันเป็นเหมือนภูเขาที่มันอยู่ในอก <laughs> มันหนักอกหนักใจเหลือเกินนะทุกอย่างก็ต้องปล่อยวางบ้างพร้อมที่จะฟันฝ่าพร้อมที่จะไปข้างหน้าร่วมกันอะไรก็ปล่อยวางอะไรก็ ไม่ต้องไปคิดติดใจจนเกินไปแล้วก็มองอนาคตดีกว่าว่าเอ้ยจะเอายังไงดีกับความรักจะเอาไงดีกับเรื่องอนาคต โฟกัสกับความเป็นจริงดีสุด ไม่ว่าจะอึดอัดเรื่องอะไรก็ตามเพียงแค่พูดคุยเพียงแค่การสื่อสารเพียงแค่การเชื่อใจกันนะยอมรับความเป็นจริงและมันจะเปลี่ยนผันให้ความรักเป็นดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการเงินนะการเงินเป็นอย่างไรการเงินมีแต่รายจ่ายอย่างที่บอกไปนะมันมีการเฝ้ามองรอคอยว่าอยากให้เงินมันดีขึ้นอยากจะให้มันมีสิ่งที่คุณลงทุนเอาไว้ในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของ จุดไหนตำแหน่งไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นหุ้นไม่ว่าจะเป็นการลงทุนกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงการรอคอยแล้วก็การสร้างอนาคตหรือหากใครทำธุรกิจนะมาพูดเรื่องการงานด้วยคือใครที่ทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานของการที่บริหารการจัดตั้งนะการต่อเติมหรือการบริหารจัดการไปในอนาคตซึ่งมันเป็นการที่คุณลงทุนในปัจจุบันในเดือนพฤษภาคมเนี้ยให้มันบังเกิดผลความสำเร็จในอนาคตมากกว่าซึ่งไพ่ขึ้นทั้ง2ไม้2ไอ้3ไม้นะ2และ3ไม้เนี่ยบ่งบอกเรื่องกันที่เมื่อคุณลงทุนอย่างหนึ่งก็จะได้รับความ สำเร็จในอนาคต แต่มันมาพร้อมอะไรมาพร้อมกับการจัดการปัญหาไปด้วยนะ เพราะปัญหามันจะมาเยอะ เพราะเมื่อทำงานมันก็จะได้เงินนะ อย่าที่จะกลัวกังวลจนเกินไปเพราะคือว่าพลังงานที่ส่งผลเนี่ยมากๆเนี่ยคือการที่คุณต้องใช้จ่ายกับการไปปฏิสัมพันธ์กับผู้คน การไปดีลงานไปดีลธุรกิจเนี่ยในช่วงนี้มันค่อนข้างเยอะ และมันต้องใช้ตังค์แต่พอการที่มันต้องเจอผู้คนเยอะๆเนี่ยถามว่า ในเรื่องของความคุ้มค่ามันมีนะความคุ้มค่า เพราะว่ามันได้เจอ connection ได้เจอผู้คนทำให้มันดึงดูดทรัพย์เข้ามาดึงดูดโอกาสเข้ามาอยู่ที่คุณจะไขว่คว้า อย่าที่จะขี้เหนียวจนเกินไปก็แล้วกันบางอย่างมันก็ต้องใช้ แต่ก็ไม่ใช่มากเกินไป เพราะว่าไอ้ที่มันเกิน limit หรือไปวันๆดูซิว่าเอ้ยถ้าคนคนนี้คุณรู้สึกว่า เขาไม่ค่อยได้จริงจังกับธุรกิจที่คุณเสนอไปก็เลี่ยงๆไปนะแล้วก็ไปโฟกัสสิ่งใหม่ อย่าที่จะเอ้ยต้องคนนี้เท่านั้นต้องนั้นเท่านั้น มันจะเป็นการเสียเงินเปล่าๆไปเลยนะก็ต้องระวังกับการที่สื่อสารกับการที่พูดคุยกับการที่ต้องประเมินที่ดี กับเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะต้องพบต้องเจอนะใครที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่างานเงินที่ดีเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกัน แต่ว่าหาก ไปหลงมัวเมากับอะไรก็ไม่รู้นะในเรื่องของคนที่เขามองแต่หาผลประโยชน์กับตัวคุณมันก็มีนั่นก็ต้องดูให้ดี แต่ถ้าเลือกถูกทำถูกเนี่ยก็จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินมากขึ้น ความมั่นคงในเรื่องของการงานมากขึ้น ใครที่จะทำงานทำเงินให้มากขึ้นขยับขยายก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องพลังงานของการที่คุณต้องใช้ในเรื่องของใจเป็นหลักว่าเพื่อให้ขึ้นตำแหน่งของปัญหาขึ้นเป็น3ดาวเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ต้องโฟกัสเยอะๆถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ใบเดียวนี้นะที่มันรู้สึกแย่ๆสุดเลยนะแต่ว่าไอ้ความกังวลใจมันกังวลเรื่องของการรอคอยมากกว่าเพราะคุณไม่รู้หรอกว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะในเรื่องอนาคตไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปรับฐานใจให้ดีแล้วก็ความเชื่อมั่นในสิ่งที่เป็นการกระทำของคุณตั้งแต่อดีตแล้วคุณทำได้ถูกต้องคุณทำได้เต็มที่แล้วและจงทำต่อสู้ต่อและยอมรับความเป็นจริงถึงแม้ว่าหากปัญหามันเกิดก็แก้ได้อย่าไปจมปลักกับปัญหาหากอะไรเกิดขึ้นจงแก้ในปัจจุบันให้มันดีที่สุดทุกอย่างมันสร้างได้ด้วยใจสำเร็จได้ด้วยใจด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ